โอ้ย ลุงแม็ค แสบแสบไปหมดแล้วเนี่ย เหมือนมีไฟมาสุมอยู่ในอก มันร้อนวูบวาบจนจะทะลุออกมาข้างนอกอยู่แล้ว
ใจเย็นๆ ป้าแนนซี่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าจนท้องป่องนะ นี่กี่รอบละที่เราต้องมานั่งกุมอกกันแบบนี้ มันทรมานจริงๆ นะ เหมือนมีอะไรหนักๆ มาทับ แต่เอ๊ะ ป้าเคยสงสัยไหมว่าอาการแน่นหน้าอกที่ว่าหนักหน่วงนี้ มันคือกรดไหลย้อน หรือว่ามันคือสัญญาณเตือนของโรคหัวใจกันแน่
นั่นสิ แยกยากเหลือเกิน บางทีมันจุกขึ้นมาถึงคอ เหมือนมีก้อนอะไรมาติด แถมบางทีไอแห้งๆ ไอเรื้อรังก็มา กลางคืนก็นอนไม่หลับเพราะแสบเหลือเกิน คุณภาพชีวิตเราแย่ลงไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
วันนี้แหละครับ เราจะมาทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ไขทุกปริศนาของโรคกรดไหลย้อนที่เป็นกันเยอะ เป็นกันซ้ำๆไม่หายขาดสักทีทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วการปรับแค่ 4-5 อย่างในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราดีขึ้นได้ถึง 80 ถึง 90%ได้จริง ๆ หรือไม่ ต้องตามมาฟังเลยครับ
อาการที่เราคุ้นเคยก็คือ แสบร้อนกลางอก หรือที่เขาเรียกกันว่า heartburn และเรอเปรี้ยวหรือขมคอ แต่ที่น่าตกใจคือ กรดไหลย้อนไม่ได้มีแค่นั้น มันมีอาการนอกหลอดอาหาร ที่เราอาจจะไม่เคยรู้
ใช่ครับ ลองฟังดีๆ นะครับผู้ฟัง ถ้าท่านมีอาการเหล่านี้อยู่ ฟันผุบ่อย ทั้งที่แปรงฟันดี มีกลิ่นปาก เป็นหวัดคออักเสบบ่อย หรือแม้กระทั่งไซนัสอักเสบเรื้อรัง อาจจะเป็นฝีมือของกรดไหลย้อนที่ย้อนขึ้นมาสูงถึงคอแล้ว แค่กรดหยดเดียว ก็ทำให้ท่านไอแห้งๆ เรื้อรัง จนเสียงแหบเสียงเปลี่ยนได้นะครับ
แล้วถ้าปล่อยให้เป็นเรื้อรังนี่สิ น่ากลัวกว่ามาก กรดที่กัดหลอดอาหารบ่อยๆ เนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้เป็นแผลในหลอดอาหาร แต่มันอาจนำไปสู่ภาวะหลอดอาหารตีบทำให้เรากลืนอาหารติดกลืนลำบาก และที่ร้ายแรงที่สุดคือ อาจจะเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้ในที่สุด
ไม่ใช่แค่นั้นนะป้า กรดไหลย้อนยังส่งผลกระทบต่อปอดและหัวใจด้วย ถ้ากรดไหลลงไปในปอดเรื้อรัง อาจทำให้ปอดเป็นพังผืดได้ ซึ่งพังผืดในปอดเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ในปัจจุบันนะ และสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคปอดอยู่แล้ว เช่นหอบหืด โรคปอดก็จะกำเริบหนักขึ้น แถมยังกระตุ้นอาการของโรคหัวใจ หรืออาการแพนิคให้เป็นมากขึ้นไปอีก
โอ้โห สรุปว่ามันเป็นต้นเหตุของหลายโรคเลยนะเนี่ย
ปวดแสบกลางอก อย่ามัวแต่ทายามหาหิงคุง ผู้ฟังครับ อาการแน่นหน้าอกบางครั้งมันคล้ายคลึงกับโรคหัวใจขาดเลือดมาก ถ้าท่านมีอาการแน่น เจ็บลึกๆ เหมือนมีของหนักมาทับ เจ็บร้าวไปแขนไปกราม แล้วอาการดีขึ้นเมื่อนั่งพัก อันนี้ไม่ใช่กรดไหลย้อนแล้วนะครับ รีบไปหาหมอทันที
แต่โชคดีที่กรดไหลย้อนสามารถรักษาได้ และหัวใจสำคัญไม่ใช่ยา แต่คือการปรับพฤติกรรม ถ้าเราทำได้ อาการจะดีขึ้นเองถึง 50%โดยไม่ต้องพึ่งยาเลยนะ
มาดูกันว่าพฤติกรรมที่เราทำผิดพลาดคืออะไร 1. เรื่องอาหาร ป่า เคี้ยวอาหารให้ละเอียดหน่อย ต้องเคี้ยวอย่างน้อย 30 ครั้งต่อคำนะครับ เพื่อให้กระเพาะทำงานง่ายขึ้น และอย่าทานจนอิ่มเกินไป ถ้าอิ่มจนพุงป่อง หูรูดมันก็ยิ่งเปิดง่าย กรดก็ย้อนง่าย 2. เรื่องต้องห้าม ต้องเลี่ยงอาหารที่ไปเพิ่มกรด หรือทำให้หูรูดคลายตัว ของเผ็ด ของเปรี้ยว เช่น น้ำส้ม น้ำมะนาว ของมันของทอดพวกไก่ทอดขาหมู เพราะไขมันสูงทำให้หูรูดหย่อน รวมถึงชา กาแฟ น้ำอัดลม และแอลกอฮอล์ก็ต้องงดเด็ดขาด
ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเวลานะคะลุงแม็กวลีเด็ด อย่ากินแล้วนอน ไม่อย่างนั้นกรดจะย้อนตามแรงโน้มถ่วง เราต้องเว้นระยะห่างระหว่างมื้อสุดท้ายกับการนอนอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง พอทานเสร็จแล้ว ห้ามเอนหลังเด็ดขาด ให้ไปเดินย่อยช้าๆ สัก 15-30 นาที หรือนั่งตัวตรงๆไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ถูกต้องครับ และสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ โดยเฉพาะคนอ้วนลงพุง ไขมันหน้าท้องมันสร้างแรงดันในกระเพาะทำให้กรดย้อนง่ายขึ้นมาก ต้องลดน้ำหนักนะครับ อาการจะดีขึ้นแน่นอน
ส่วนตอนนอน ถ้าอาการยังเยอะอยู่ ให้ลองนอนยกหัวสูง ใช้หมอนหนุนหลัง ให้ตัวยกขึ้นมาประมาณ 20-30 องศา ไม่ใช่หนุนแค่คออย่างเดียว และลองนอนตะแคงซ้าย เพราะกระเพาะเราอยู่ซ้าย การตะแคงซ้ายจะช่วยลดโอกาสที่กรดจะไหลย้อนได้
และอย่าลืมเรื่องการขับถ่ายนะครับ ท้องผูกก็เป็นปัญหาใหญ่ อุจจาระที่ค้างอยู่จะสร้างแรงดันย้อนกลับขึ้นมาที่กระเพาะอาหารทำให้กรดไหลย้อนได้ง่ายเช่นกัน ต้องมั่นใจว่าขับถ่ายเป็นประจำ
ข่าวนี้มาถึงเรื่องยาและการรักษาบ้าง ถ้าเราปรับพฤติกรรมแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น แพทย์ก็จะให้ยาหลักคือยา PPI ยาลดการหลั่งกรด ซึ่งสำคัญคือต้องกินให้ถูกวิธี คือก่อนอาหารมื้อเช้า เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีที่สุด
แต่จำไว้เลยนะครับวลีเด็ด ถ้าไม่ปรับพฤติกรรม ต่อให้กินยาเทพแค่ไหน ก็ไม่หายขาด เพราะถึงยาจะลดกรดได้ แต่น้ำย่อยอื่น ๆ หรืออาหารก็ยังคงย้อนขึ้นมาทำลายหลอดอาหารได้อยู่ดี และการใช้ยา PPI นานๆ ก็มีผลข้างเคียงนะป้า เช่น เสี่ยงท้องเสียจากการติดเชื้อ หรือภาวะกระดูกพรุนได้
จริงค่ะ ถ้าอาการรุนแรงมากหรือดื้อต่อยา แพทย์ก็จะพิจารณาการรักษาขั้นสูง เช่น การส่องกล้อง หรือการผ่าตัดรัดกระเพาะ Fundoplication ปัจจุบันมีเทคนิคใหม่ๆ อย่าง TIF Transoral Incisionless Fundoplication ที่ทำผ่านทางปาก โดยไม่มีแผลเลยด้วยนะคะ
สรุปง่ายๆนะครับ ผู้ฟังทุกท่าน กรดไหลย้อนเป็นโรคที่เราสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองถึง 80% หัวใจสำคัญคือ การปรับพฤติกรรม เคี้ยวละเอียด อย่าอิ่มเกินไป อย่ากินแล้วนอน และเลี่ยงของมันของทอด
ใช่ค่ะ เราไม่ได้อยากให้คุณพึ่งพายาไปตลอดชีวิต ลองเริ่มทำวันนี้เลย ถ้าท่านลองทำทุกอย่างที่เราแนะนำไปแล้ว 4-8 สัปดาห์ แต่อาการยังไม่ดีขึ้น หรือมีอาการน่าสงสัยอื่น ๆ เช่น น้ำหนักลดโดยไม่ตั้งใจ กลืนติดลำบาก หรือถ่ายดำ นั่นคือสัญญาณเตือนว่า ถึงเวลาต้องพบแพทย์แล้ว อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน จนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวนะคะ
หากคุณคิดว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ และมีเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างที่กำลังทรมานกับอาการแสบร้อนกลางอกอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ กดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเราทุกคน
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ